กระแสร้อนยังแรงไม่หยุดเลยนะครับสำหรับวีณาปวีณาซิงห์นะครับตัวแทนประเทศไทยนะครับไปประกวดบนเวที Miss Universe 2025 ที่ล่าสุดนะครับปล่อยชุดเดรสสีเขียวนีออนนะครับมีการผ่าสูงนะครับทำให้เห็นเรียวขาแบบสะดุดจึ้งเลยนะครับแต่งานนี้นะครับก็ไม่ได้ดีเสียหมดนะครับกลับมีเรื่องดราม่าเกิดขึ้น ซึ่งแม้ว่าวีณานะครับจะเดินมาพร้อมรอยยิ้มที่สวยสะกดนะครับและทรงผมแบบหวานๆเข้ากับใบหน้านะครับแต่แฟนนางงามหลายคนเนี่ยกลับมองว่าสีเขียวนีออนเนี่ยมันแรงไปหรือเปล่าและดีไซน์ไม่แกนเท่าที่หวังไว้เลยจนงานนี้นะครับกลายเป็นที่ถกเถียงรัวๆนะครับในคอมเมนต์ซึ่งบางเสียงเนี่ยก็ชมว่าเธอสวยหุ่นดียิ้มละลายนะครับแต่หลายคนเนี่ยกลับมองว่าทีมที่ออกแบบชุดเนี่ยไม่เห็นทางของวีณาเลยและยังไม่ค่อย match กับบุคลิกที่แข็งแรงสไตล์ของเธอซึ่งกระแสคอมเมนต์ต่างๆนะครับก็บอกว่าไม่แพงเลยเหมือนเสื้อกับกระโปรงเนี่ยคนละยุคเอามาต่อกันโทนสีนี้เนี่ยทำให้นางแก่ขึ้นหรือเปล่าแทนที่จะสดใสสีจี๊ดมากเลยจ้าทีมงานคิดอะไรอยู่งงมากซึ่งงานนี้นะครับคนที่อยู่เบื้องหลังเนี่ยโอ้โหต่างโดนชาวเน็ตเนี่ยตำหนิยับเลยนะครับถ้าถามสีแรงไปไหมเนี่ยแอดบอกเลยนะโอ้โหสีจี๊ดเจ็บมากจ้าเพราะปกติแอดก็ไม่ค่อยเจอใครที่แต่งตัวและสีเจ็บๆแบบนี้เนอะหรือว่าแอดไม่ชินหรือว่าแอดไม่เข้ากับวงการแฟชั่นหรือดูไม่ออกจะว่าแอดแบบนี้ก็ได้นะบอกจริงๆว่าแบบแอดไม่ get แต่สิ่งที่แน่ๆนะครับไม่ว่าน้องจะใส่ชุดสีอะไรนะครับเธอสวยที่สุดจ้าหน้าเธอสวยมากฉันชอบใบหน้ามากกว่าส่วนสีเสื้อจะเป็นอะไรสไตล์ไหนเนี่ยฉันเชื่อนะเวลาวีณาใส่ชุดอะไรเนี่ยโดยพื้นฐานออกมาสวยมากมากันต่อที่1ข่าวนะครับหลังจากที่เน็ตมายเน็ตนะครับยูทูบเบอร์ชื่อดังเนี่ยครับถูกจับตาว่าตอนนี้เนี่ยมีรักใหม่หรือเปล่าและสาวคนนั้นเนี่ยดีกรีไม่ธรรมดาเลยนะโดยหลายคนจับตาว่าคนคนนั้นเนี่ยก็คือน้องน้ำตาลวิลาสินีนะครับเป็นนักกีฬาฮอกกี้น้ำแข็งทีมชาติไทยโดยชาวเน็ตเนี่ยนำรูปภาพเน็ตนะครับและน้องน้ำตาลเนี่ยไปเที่ยวงานลอยกระทงและถ่ายรูปเนี่ยมีฉากหลังเนี่ยคล้ายๆกันแถมน้ำตาลนะครับยังใส่ผ้าถุงสีนะครับและเป็นลายเดียวกับที่เน็ตเนี่ยถ่ายลง IG Story อีกด้วยเลยคาดว่าน้ำตาลเนี่ยอาจจะเป็นสาวคนใหม่ของเน็ตก็เป็นได้หลังจากที่คลิปนี้ถูกเผยแพร่ออกไปนะครับหลายคนก็ต่างสงสัยและเข้ามาคอมเมนต์ถามกันว่านอตอเนี่ยคุยกับนักร้องคนนั้นเลิกกันแล้วเหรอคิดว่าตลอดเป็นแฟนของเมฆนะแล้วพี่เมฆฉันล่ะซึ่งหลายคนเนี่ยก็ต่างมีข้อสงสัยมากมายนะครับแล้วก็มีคำถามมากมายมากแต่งานนี้นะครับเป็นคำถามที่ยังไม่มีใครออกมาตอบจ้าเอาเป็นว่างานนี้นะครับหลายคนก็ต้องสงสัยกันไปก่อนนะครับเอาไว้ไม่นานครับเดี๋ยวพี่นักข่าวเจอใครสักคนนึงเนี่ยเชื่อเถอะเดี๋ยวพี่นักข่าวเนี่ยเขาเอาไมค์เข้าไปจ่อถามให้รออีกนิดจ้า